ดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับทำได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะครับเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่กับน้องเค้ก
สวัสดีค่ะน้องเค้กค่ะบ้านเดียสีคันชัยด้วยค่ะ
มาเด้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  เออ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 ร้านไพ่
เอามื้อนี้มื้อนี้
ร้านไพ่ผมละร้านไพ่
บ่ลำไผ่บ่
ครับร้านไพ่เดี๋ยวร้านไพ่
โอ้ร้านไผ่เนาะ พี่น้องเด้อน้องเค้กเพิ่นมา
ร้านไพ่ร้านไพ่ร้านไพ่คอย
อยู่น้ำพ่อปูพ่อปูบ่
ครับ
เออพ่อปูพ่อปูซื้อหยัง
สมสมพงษ์สีสร้อย
สมพงษ์สีสร้อยเนาะโอ้สีสร้อยคนบ้านอุเหมาเลยเนาะ
ว่าเมาเนาะเฮ้ย
อุเหมาเบิดเมืองเลยพี่น้อง
เบิดเมืองเมาแหละ
เออมื้อนี้น้องเค้กเพิ่นมาเปิดราคางัวแล้วพี่น้องเด้อ
เออเออเจ้า
มีทั้งวัวทั้งควายค่ะ
เจ้าว่ารถว่ารถ
อืมนี่งัวพี่น้อง งัวตัวนี้มันสูงหลายปานใดบัด
สูงร้อยสี่สิบค่ะตัวนี้
เพิ่นวัดแล้วแล้วเจ้าบ่ต้องวัดอีกหรอก
บ่ห่วยข่อยจะวัดเด้ข่อยข่อยเคยวัดคนข่อย
อืม สูง สูงร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะ
สูงร้อยสี่สิบ ลูกจักโตแล้ว
ลูกสามค่ะ
ลูกสามโตพี่น้องเป็นลูกสามโต นี่บ่ลูกมัน
งนงน ลูกที่งามเลย
ลูกตัวที่สองเนาะ
ลูกตัวที่สามค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองสะโอ้ตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สามค่ะ
<laughs> นี่พี่น้องเป็นเถิกหรือแม่บ้านลูกมันน่ะ
แม่ค่ะ ลูกแม่
ลูกแม่สีแดงพี่น้อง สูงเม็ดนี่เนาะลูกมันเนาะ
ค่ะ
สำหรับแม่มันนี่ก็เป็นงัวสีขาวพี่น้อง
ติดโบททั้งแม่ทั้งลูก
ติดโบสบ่นี่
ค่ะหัวโบท
เอาโบสเป็นแนวนี้ติ
นี่ค่ะลูกมัน
โอ้ลูกนี่ลูกมันแม่มันเป็นโบสเนาะ คือหนาคือบาซินเนาะ
คืออยู่เนาะ
คือบาซิน เป็นเครื่องดำพี่น้องงัวขาวเครื่องดำหางหางลาม หางลากดินพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นงัวจอยเล็กน้อยมันมันลูกมันดูดนมเนาะ ลูกดูดนมพี่น้อง ความสูงร้อยสี่สิบเนาะ
ค่ะ
ความสูงร้อยสี่สิบพี่น้อง เป็นงัวโคมแม่ลูกท้องว่าง ลูกได้จักเดือนแล้ว
โอ้ยหนูบ่แน่ใจค่ะ
บ่
แม่นสามบ่แม่น
ห่วยมันต้องห้าหกเดือน
หอดหรือบ่หอดแล้ว
สี่ห้าเดือนมันบ่ซ้ำนี่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อลูกมันเป็นลูกสีแดง
หาหกเดือนพุ่นละคือ
ลูกติดโบสพร้อมบ่
ค่ะหู
หูดำข้างหูดำ
หูดำ ค่ะ
เป็นลูกตัวเมีย บัดนี้ราคาราคาเฮาเปิดไว้ราคาหลายปานใดบัดนี้
เปิดไว้ ห้าสิบแปดห้าร้อยค่ะตัวนี้
ห้าสิบแปดห้าร้อย
ค่ะ
ห้าร้อยยังต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
หันซื้อหันผู้ใดซื้อต่ำกว่าอัน ต่ำกว่าอันห้าสิบโลบ่ ส่งฟรี
สิบโลค่ะส่งฟรี
ห้าสิบหรือหกสิบ
หกสิบค่ะ
หกสิบโลส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีรถรับส่งอยู่ อันนี้เป็นรถรับจ้างพี่น้องเพิ่นมาจ้างรับจ้างส่งงัวโดยตรง เจ้าของเพิ่นชื่อว่าท็อป เพิ่นว่าร้อยโลแรกนี่ร้อยโลแรกนี่ โลโลจักบาทโล
เจ็ดบาทครับ
โลละสิบเจ็ดบาท
ครับ
ส่งทั่วประเทศไทย
ส่งทั่วประเทศไทยครับ
ไปภาคใต้ก็ไปเนาะ
ไปเบิดครับ
<laughs> เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหันอยาก เคลื่อนย้ายสัตว์พี่น้อง ขนงัวขนควายโทรมาหาเจ้าของรถเด้อพี่น้องเด้อซื้อว่า
ท็อปงัวงาม
ซื้อว่าท็อปงัวงามเพิ่นมีช่อง YouTube เพิ่นอยู่พี่น้องแล้วเพิ่นให้เบอร์โทร อันนี้สำหรับรถส่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าโทรหาเพิ่นโหลดเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าหนึ่งครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
ห้าสามหกหกครับ
ห้าสามหกซื้อว่าท็อปเนาะ
ครับผม
อันผู้ใดอยากส่งงัวส่งควายเด้อพี่น้องเด้อทั่วประเทศไทยโทรหาเพิ่นโหลด เริ่มต้นอยู่โลละสิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาทครับ
ร้อยโลลงมานี่
ร้อยโลลงมาร้อยโลขึ้นโลละสิบห้าบาท
ร้อยโลขึ้นแห้งแห้งหลายแห้งถือกมันบ่
ครับผม
แห้งหลายโลแห้งถือกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สำหรับงัวน้องเค้กนี่เพิ่นก็เปิดไว้ห้าสิบเท่า
ห้าสิบแปดห้าร้อย
ห้าสิบแปดห้าร้อยก็ยังต่อรองในพี่น้องบ้านนี้เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดบัดนี้
เบอร์โทรน้องเค้กค่ะศูนย์เก้าห้าค่ะแปดเจ็ดแปดห้าเก้าแปดหนึ่งค่ะ
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองกับน้องเค้กเพิ่นมามีงัวแล้วยังบ่พอเด้อพี่น้องเพิ่นยังมีควายอีกโคมหนึงพี่น้องไปไปเบิ่งควายบัดนี้พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อมีน้องเค้กยังมีควายอีกพี่น้องควายโคม ควายโคมเพิ่นวัดเช็คความสูงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นควายลูกสามบ่ลูกที่สามเนาะ
ค่ะ ลูกสามค่ะ
เป็นควาย
สามในท้อง
ควายอยากอึดหญ้าจังน้อยพี่น้องขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าลูกมันมุกดีพี่น้องเป็นตัวเมีย ลูกเป็นตัวแม่พี่น้องแม่มันนี่สูงร้อย
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้องเป็นลูกที่สาม
สามในท้องด้วยค่ะสมแล้วสอง
สามใน สมแล้วบ่นี่
สมแล้วสองเดือนค่ะ
สมแล้วสองเดือนพี่น้อง เป็นควายบ้านๆแล้วพี่น้องเด้อ บ่แม่นควายสายพัฒนาเด้เป็นควายบ้านๆบ่แม่นควายงามเด้พี่น้องควายบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่น มันเป็นแม่ลูกพี่น้องแม่ลูก แม่ลูก บัดนี้ครับเปิดไปหลายมื้อบัดราคาเปิด
เปิดไว้หกสิบสองห้าร้อยค่ะ
หกสิบสองห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดสนใจอยาก
ต่อรองได้
ได้ไปเลี้ยงก็โทรหาน้องเค้กพี่น้องผมขึ้นเบอร์โทรให้โทรมาโหลด เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเดือเนาะ
ค่ะอยู่บ้านเดือศรีคันชัยค่ะ
บ้านเดือ ศรีคันไส้ อำเภอวานอนนี่เนาะ
ค่ะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ
เออโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีควายโคมหนึ่งกับงัวโคมหนึ่งพี่น้อง โทรมาต่อรองไว้ตัวนี้เปิดไว้หก
หกสิบสองห้าร้อย
หกสิบสองห้าร้อยยังต่อรองเลยเนาะ
ค่ะ
คันผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเขามาเบิ่งอยู่ฟาร์มนะพี่น้องเด้อ อย่าเบิ่งแต่ในหูบเด้มันบ่คักได้เบิ่งในหูบ มาโลดพี่น้องมาเบิ่งอัน อยู่ฟาร์มเพิ่นพี่ละ บ้านเดือเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีรถพร้อมส่งพร้อมเด้บ่ได้ยากดอกคันซื้อกับเพิ่นน้องเช็ค มีรถมาบริการถึงที่เด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ